เขมรเงียบกริบกับช่วงนี้ทางอุบลราชธานี มีประเพณีแห่เทียนพรรษา ผลงานจากช่างฝีมือในท้องถิ่น ร่วมสร้างรังสรรค์ขบวนแห่เทียนพรรษา แกะสลักต้นเทียนที่วิจิตรงดงาม น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเพณีและวัฒนธรรม ที่เขมรไม่อาจเคลมได้ เพราะอะไรไปฟังกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามแอดมินครับ เพื่อมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ สืบเนื่องมาจากอย่างที่เรารู้กันดีครับว่า ถ้าประเทศไทยมีอะไร ข้างบ้านก็อยากจะมีตาม ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดไทย ประเพณีวัฒนธรรมไทย อาหารไทย ความเป็นไทยต่างๆ นานาที่โด่งดังไปทั่วโลก ข้างบ้านเขาก็อยากจะมีครับ แต่ประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี แม้ว่าจะอยู่ใกล้กับเพื่อนบ้าน แต่ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีครับ ที่ข้างบ้านนั้นไม่สามารถเคลมได้ เราไม่เห็นข่าวออกมาว่าเพื่อนบ้านมาเคลมแห่เทียนพรรษาเลยครับ และมันเกิดจากอะไร ความสร้างสรรค์ของช่างฝีมือไทย ความประณีตวิจิตรศิลป์ในการแกะสลักเทียนพรรษา หรือประเพณีที่มีมาอย่างช้านาน ปีนี้จังหวัดอุบลราชธานี ก็มีการแห่เทียนพรรษาเป็นปีที่ 123 และเป็นปีที่จัดยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เรามาลองดูว่าประวัติประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี วันเข้าพรรษา ประเพณีเก่าแก่กว่า100 ปีนี้จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไร วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา โดยในประเทศไทยจะมีประเพณีถวายเทียนพรรษาที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน และกลายเป็นที่มาของประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดสืบทอดติดต่อกันมามากกว่า100 ปี งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานบุญประเพณีอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดมาอย่างยาวนาน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 123 โดยทุกภาคส่วนของจังหวัดจะสนับสนุนให้มีการทำเทียนพรรษาตลอดทั้งเดือน ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษา โดยจะใช้ขี้ผึ้งในการทำเทียน ซึ่งในสมัยโบราณนั้น จะนำเทียนเล่มเล็กๆ โดยมีการมัดรวมกันเป็นเทียนเล่มใหญ่ และจัดขบวนนำไปถวายวัด การรวมเทียนพรรษาเป็นกลุ่มนี้ แสดงถึงความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเอง ต่อมาในการทำเทียนเริ่มมีการพัฒนาขึ้น โดยมีการแกะสลักเข้ามาร่วม ซึ่งจะนำขี้ผึ้งมาหล่อเป็นเทียนเล่มใหญ่ จากนั้นช่างฝีมือจะมาแกะสลักเป็นลวดลายอันสวยงามต่างๆ โดยเฉพาะลวดลายของทางภาคอีสานดั้งเดิม จากนั้นในปีพ.ศ. 2444 กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ข้าหลวงต่างพระองค์ของรัชกาลที่ 5 ผู้มาปกครองหัวเมืองมณฑลอีสานและอยู่พำนักที่เมืองอุบลราชธานีได้คิดให้มีการแห่เทียนพรรษารอบเมืองเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2444 เนื่องมาจากในสมัยแรกๆยังไม่มีการประกวดเทียนพรรษาแต่ชาวบ้านจะร่ำลือกันว่าเทียนคุ้มวัดนั้นสวยเทียนคุ้มวัดนั้นงามทำให้เห็นว่าควรให้มีการประกวดเทียนพรรษาแล้วแห่รอบเมืองก่อนจะนำไปถวายพระที่วัดนั่นเอง ในปีพ.ศ. 2483 ในจังหวัดอุบลราชธานี นายโพส่งศรีได้เริ่มทำแม่พิมพ์ปูนซีเมนต์เพื่อหล่อขี้ผึ้งการทำเทียนลวดลายไทยไปประดับติดพิมพ์บนเทียนพรรษานับเป็นการจัดทำเทียนพรรษาแกะสลักของช่างราชเป็นครั้งแรกและนายสวนคูณผลก็ได้ทำลวดลายนูนสลับสีต่างๆเข้าประกวดเทียนพรรษาจนชนะเลิศจนในช่วงหลังในปีพ.ศ. 2511 นายอุตสาและนายสมัยแสงวิจิตรได้เริ่มมีการทำเทียนพรรษาขนาดใหญ่โตทำเป็นหุ่นและเรื่องราวต่างๆซึ่งเป็นลักษณะของเทียนพรรษาขนาดใหญ่และกลายเป็นเทียนพรรษาแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน การตกแต่งเทียนพรรษาในปัจจุบันนี้จะมีการนำต้นเทียนมาประกอบขบวนต้นเทียนพรรษามีขนาด 10-15 เมตรและสูงประมาณ 6 เมตรโดยใช้รถเทรลเลอร์ในการขนย้ายการตกแต่งเทียนพรรษาส่วนใหญ่จะมีภาพประกอบที่ทำด้วยเทียนเหมือนกันอาจจะเป็นนารายณ์ทรงครุฑหรืออื่นๆแต่ละปีที่จะไม่เหมือนกันด้านข้างจะมีเป็นภาพแกะสลักด้วยเทียนซึ่งจะเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติโดยการแห่เทียนพรรษานี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 การแสดงเทียนพรรษารอบทุ่งศรีเมือง ก่อนวันแห่เทียนพรรษาจะมีการแสดงเทียนพรรษารอบทุ่งศรีเมืองซึ่งเป็นกิจกรรมที่คุ้มวัดต่างๆจะนำเทียนพรรษาเข้ามาร่วมในงานประเพณีมาจัดแสดงไว้ที่ณบริเวณรอบทุ่งศรีเมืองโดยเทียนพรรษาที่ถูกจัดทำขึ้นอย่างเสร็จสมบูรณ์จะถูกตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้และไฟอย่างสวยงามทั้งเทียนพรรษาประเภทแกะสลักประเภทติดพิมพ์และเทียนโบราณซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมโดยจะจัดขึ้นในช่วงเย็นของวันอาสาฬหบูชา การแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเส้นทางในการแห่เทียนพรรษาจะอยู่ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดและทุกอำเภอจะส่งขบวนเทียนพรรษาเข้ามาร่วมงาน แต่ละปีจะมีประมาณ 40-60 ขบวน แต่ละขบวนจะมีนางรำมาฟ้อนรำและแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานประกอบขบวนด้วย ต้องเรียกว่าจัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการ การแห่เทียนพรรษาจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณ 8 นาฬิกาจนถึงช่วงบ่ายๆจนหมดขบวนแห่เทียน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ที่อัฒจันทร์ของจังหวัดที่จัดไว้ให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ รวมถึงในช่วงเย็นก็จะมีการโชว์เทียนและการรำของมหาวิทยาลัยและโรงเรียนต่างๆด้วย อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าโรงเรียนเบญจมะเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่สร้างชื่อเสียงในการแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างมาก เพราะคลิปการรำของโรงเรียนเบญจมะ ทุกปียอดวิวจะ 1 ล้านถึง 2 ล้านวิว เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาที่งานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบล นับว่าประเพณีแห่เทียนพรรษาของอุบลนั้น เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นประเพณีที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์และความร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านทั้งจังหวัด อีกทั้งยังเป็นภาพสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นอีกด้วย เทศกาลประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีในปี 2567 งานบุญใหญ่ ประเพณีแห่เทียนพรรษาจัดกิจกรรมมากมาย ทั้งการประกวดต้นเทียน การแสดงแสงสีเสียง และขบวนแห่เทียนพรรษา ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 21 สิงหาคม ภายใต้ชื่องาน เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียนเมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสง และสามารถชมต้นเทียนได้ตลอดทั้งเดือน โดยงานหลักๆจะจัดตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ทุกคนสามารถเดินทางมายังจังหวัดอุบลราชธานี และมาชมต้นเทียนของอำเภอต่างๆ ที่ช่างฝีมือในท้องถิ่น ต่างรังสรรค์ออกมาจากใจและฝีมือ ถ่ายทอดเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา สู่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบล นี่จึงไม่แปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมข้างบ้านอย่างกัมพูชา ที่ไม่เห็นเขาเคลมประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลของประเทศไทยเราครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแห่เทียนพรรษานั้นมีมาอย่างยาวนาน และเป็นการแกะสลักเทียนพรรษาที่ช่างฝีมือของในแต่ละคุ้มวัด พากันสร้างผลงานอย่างวิจิตรงดงาม และถ้าพูดถึงแห่เทียนพรรษาต้องจังหวัดอุบลราชธานีเท่านั้น คือตำนานและต้นกำเนิดของประเพณีนี้ เอาละครับ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ